มาเจอกันอีกแล้วครับผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon City นะครับผมก็รวมพลพรรคคนรัก มังกรนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่ตั้งประมาณ671 ชนิดเลยนะครับผมก็จะมีบางตัวเนี่ยตัวซ้ำนะครับผม นะครับตอนนี้ก็มีมังกรใหม่มาเรื่อยๆนะตอนนี้มีอยู่ 2,059 ชนิดแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมา battle เลย1วันนะครับ เราไม่อาจไต่ไปถึงอันดับ top ๆได้หรอก แต่เราจะขึ้นอันดับ4กัน 4-5 วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นได้หรือเปล่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาบวกอะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาบวกอะแต่เราอะมันไม่บวกอะนะ นะ นี่50เดี๋ยวผมลองกินไปก่อนพับได้สักเวลใช่ไหม ได้1เวล ได้มัน1เวลเอง โอเค1เวลก็เอาครับจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเรา battle เลยนะครับ ลองดูกันสักหน่อยนะครับผม บับเฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โห มันเอาเรื่องกว่าฮะ damage วงกว้างด้วยนะครับผม เอ้ยมันจุติเหรอโอ้โห double จุติด้วย ไอ้นั่น พลังชีวิตมัน2อันพร้อมกัน เอ้ย ต้องล้มครับ อ่ะ โอ้ มันโกงอ่ะ อะไร มันโกงอ่ะโอ้ตัวนี้โกงจัดตัวเมื่อกี้ ย้อนดูไม่ได้ด้วย อะไรครับเนี่ย ตื่นมาพ่ายแพ้อีกแล้ว เรามาเก็บแต้มนะครับ เรามาเก็บแต้มนะครับเหมือนมาเสียแต้มยังไงไม่รู้ ตุยไปแล้วหนึ่ง มันจะตุยไปโอ้ ชีวิตตีไม่เข้าด้วย อ่ะ work อยู่ อ่ะ2 2 1 2 1เน้นเน้น อุ๊ยมีลีด้วยมีลี อย่ารีบมาโกง อย่ารีบมาโกงข้าพเจ้าโอเคไปสู้อะ ตอนนี้ตัวเราไม่มี ตัวเรากำลังปั้นอยู่แบบเยอะจัดๆ เดี๋ยวนะมันมีอันนี้ บับ พอมันเกิดเราก็ใช้เคียวใช่ อุ้ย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  อันนี้ก่อน อุ้ยได้อีกทีนึงก่อนตุย เอาเรื่องฮะ โอ้ตบแรง ตบแรงตบแรงเอ้ยเอ้ยตีผมไม่เข้าใช่ไหม ตีเขาเข้าป่ะเข้าอ่ะ เดี๋ยวเราเกิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็บับ อ่ะแล้วก็เอาอีกตัวลงมาแล้วก็บับแช่แข็งเรียบร้อย โอ้โหมาพ่ายแพ้กับตัวนั้นเกมแรก ท้อแท้วะ คือตึงมืออ่ะ คือมันรีได้มันอะไรหลายๆอย่าง ตัวอุ้ย ตัวนี้โกง <laughs> ตัวนี้โกงอะมันตีโดนตัวอื่นด้วย ในกลุ่มอะ อ้าย ตัวไหนตีได้สายฟ้า สายฟ้า สายฟ้าจุติมาเคียวมาฟีนิกซ์จะช่วยอะไรท่านได้ โอ้โหโลอีก ไปต่อไม่ถูกเลยตัวมีโล่เนี่ยนะ วาเคียโล่อีก อุ้ยตุย เดี๋ยว เอ้ย คุณสมบัติธาตุมันมีแสง มีแสงมีสายฟ้า แสง แสง แสงสายฟ้าโอ้ ตีไม่เข้าอุ้ย double จุติไหม จุติ มันจุติ อุ้ย เอาเรื่องเรามีอีกตัวเอ้า <laughs> มันโกง มันโกงไง มันมีโอกาสที่แบบจะ double ใช้ skill ได้ อีกครั้ง ตอนนี้คะแนนผมอยู่ที่65ผมตามที่3ทันหรือเปล่า เอา10เพชรเหลืออีก1วัน9ชั่วโมงเดี๋ยวนะ เรา battle ไปเรื่อยกันแล้วกัน <laughs> ชีวิต อะไรเนี่ยโอ้โห200,000 200,000เนาะ ตัวไม่เคยเจอด้วย โอ้โห โอ้โห แบบนี้คือร้องโอ้โหเลยอ่ะ ดูเหมือนไม่มีเฮ้า ผมเดี้ยงไป2แล้วนี่ ยังหมด จบไป1ได้มา1ดวง <laughs> ชีวิตอ่ะอีกรอบนึง โอ้โหตึงเปรี้ยอีกแล้ว ตึงเปรี้ยอีกแล้ว โอ้โหมีจุติมันมีเคี้ยว 20,000 ไม่ถึงนะครับ ดูแล้วแบบตึงมือว่ะ ตึงมือว่ะสายฟ้ากดผิดป่าวะ ปรับ ออกมา เรื่อง เอาเรื่อง ทุบผมมาแล้วเอาไงตัวนี้มี นี่ไง ได้ หอมปากหอมคอ69เฮ้ยที่1กับที่2อะผมว่าผมตามทันแต่ที่1เอ้ยไม่ใช่ที่2กับที่3อะผมน่าจะตามทันอยู่ แต่ที่1เนี่ยน่าจะยากครับ กล่องนี้มันมีโอกาสสุ่มได้พวกนี้ไง กล่องนี้ก็ได้ แต่กล่องระดับ 2-3 มันจะดีกว่าเพราะเป็นกล่องเงินไงอันนี้กล่องน้ำตาล กล่องทองแดง กล่องทองนี่ก็ สองอย่างคือมีค่าหมดอ่ะ ตอนนี้พอปลูกไม่ได้เลยเราต้องเก็บดำ เดี๋ยวนะรับโค้ช กดรับของฟรีจากกล่อง ตอนนี้เพชรมีน้อยเพราะว่าเราเพิ่งอัปเกรด ที่ฟักไข่มังกรไป คือตอนนี้เราฟักได้6ดวง ส่วนไอ้ที่ อะไรวะผสมพันธุ์มังกรเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ยคือด้านนอกเนี่ยเรามี3เว้ยปัจจุบัน แต่ในประตูมิติ เนี่ยเราก็จะมีอีก1จุด เนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ย ซึ่งมังกรพวกนี้มันก็จะมีหลายอย่างมากเลย เนี่ยมังกรที่อยู่แต่ละฐานเนี่ยครับ ซึ่งมีธาตุต่างๆที่รู้มาก รู้จริงๆมังกรไม่มีซัมมอนใหม่นะครับ เนี่ย มังกรเหลือ1ตัวที่เรายังไม่แม็กเนี่ยตัวนี้ครับ ยังไม่แม็ก เราต้องรอต่อไป ผมก็ทำการคราฟไปเรื่อยๆกันแล้วกัน คือจริงๆเราก็ไม่เสียหายอะไรอะครับไอเนี้ยครับ เรา เสียแค่แท่งแร่ เยอะ เพราะว่าสิ่งที่เราฟาร์มมาหรือว่าได้จากการขุดแร่มา มันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเรามาดูกัน กว่าถึงเวล5มันได้แค่2ลูก เราต้องคราฟเพิ่ม ไม่งั้นเราต้องใช้เพชร แต่เรามีทรัพยากรอื่นอยู่ไงเนี่ยพวกเนี้ย ที่เราเก็บได้ตามจุดต่างๆเนี่ย มันก็จะแบบได้เนี่ย ยาวไป สุ่ม สวยๆหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ที่เราลง Battle น่ะ ส่วนมากเราจะเอาเนี่ย ตาทะลักเนี่ย ครับ เอามาทำการสุ่มของไง ได้10อัน เดี๋ยวเราไม่ได้สุ่มของที่สุ่มมังกรเนี่ย นะครับ มังกรหลายตัวเราไม่มี ตัวไหนมีเราก็อัพ20แล้วก็เอาไปย่อยแล้วก็เพื่ออัพดาวตัวหลักเราที่มันเวลสูงหน่อย ก็ประมาณนั้น เรายังเปิดอันนี้ไม่ได้600กว่า เรารอตอนลด แต่ว่าเราลองสะสมประมาณ300กว่าเพชร ใช่ เราจะเปิดเกาะใหม่ ซึ่ง เกาะเรามีอยู่2เกาะที่มันกำลังจะเปิดใหม่ แต่เราต้องเปิดปลดล็อกเกาะนี้ก่อนไง เนี่ยเกาะเนี่ย เกาะเรามีเยอะนะครับ แต่จำนวนเรามี600นะมังกรเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย มีมังกรอยู่600กว่าตัวเนี่ย บางตัวเวลเล็กๆ เราก็ อัพเวลให้20แล้วเราเอาไปย่อยนะครับ เพื่ออัพดาวตัวหลัก ให้มันตึงมือ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน ผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย